สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องเพชรจ้าคนนี้นะคะ แล้วเราก็ฉลองกันเล็กๆน้อยๆมีหมูกระทะ นี่คนนี้ คนนี้เป็นคนย่าง
มันกระเด็นใส่มือด้วย
อ่า คนนี้เป็นคนย่าง แล้วก็นี่หมูค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมลูก อันนี้หมูของเรามีแต่แบบนี้นะคะ สามชั้นนุ่มๆ นี่ค่ะ นี่ อร่อยมาก เป็นงานเลี้ยงเล็กๆ เล็กๆ เพราะว่าคน คนไม่เล็กนะนี่ ดูคน <laughs> ปีนี้เท่าไหร่คะ
แปด
แปดปี โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกินกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเป่าเค้กกัน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเค้กของน้องเพชรจ้าจะเป็นแบบไหน น่าสนใจแค่ไหน ติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตกินหมูก่อน มาได้จ้า คำนี้สามชั้นนุ่มๆอื
เจ้าเลยตัว
ม ฟิน ลองไปเร็วเร็วจะได้มีรูปเข้า
เอา
ได้ยิ้มเลย
เออเอา
เอ้า
Happy birthday to you
พอละมั้งพอละมั้งอธิษฐานเลยอธิษฐาน ขอให้
ขอให้
ขอให้อะไร เรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อ่ะ เป่า เป่าลูกเป่า เอ๊
เออ
เอาคุณตาผูกแขนตาผูกแขน
โอ้ โอ้
ตาผูกแขนให้หลานเลย
แขนให้เพชรจ้าเลย
เปิดไฟ ตาผูกแขนให้หลานเลย เดี๋ยว เดี๋ยวป้าเอาของขวัญให้พระเจ้าก่อน
เออเออ
อายุแปด
อ่ะป้าป้าอย่าป้า
ให้หนึ่งร้อยบาทเลยอ่ะ
เออนี่อ่ะ นี่
อ่า ทีนี้ป้า
เฉย
เออ
เออผูกแขนให้พี่ปินี่
กูแขนเฉย
เออแขนเฉยๆพี่ปินี่ พี่ปินี่คนเก่ง เรียนหนังสือเก่งๆ
เออ
พยาบาลของป้า
อย่าจิ้ม
ลูกให้หลานดูแล
ป้าป้า
โอ้ มันนี่ละลูกให้หลานนี่แหละ
อ่าเออ ไม่เกิดก็ได้ตังค์เออ อ้าวทีนี้
จ้า
เออ อันนี้อันนี้ของป้าป้าไม่มีผูกแขนนะ
ว้า ว
ป้าให้เพชรจ้าสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ กด
เอา
เออ
เอาเค้กตัวมาเนี่ยเอา
อายุเท่าไหร่
อายุแปดขวบ
เอาไปแปดใบ
เออ
หนึ่ง
เออ
สอง
แบงค์ยี่สิบ
เออ
สาม
ใช้ ไป
สี
มันยั่งไม่สุก
ห้า ใช่ หก เจ็ด แปด แบงค์สีเขียว
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขออนุญาตลงคลิปนี้ไว้เพื่อไว้ให้เด็กดูตอนโตค่ะ เป็นวันเกิดของน้องเพชรจ้านะคะ เป็นหลานชายค่ะ เราไม่มีลูกค่ะ แต่เราก็รักหลานเหมือนลูกนะคะ
งานวันนี้อาจจะไม่ยิ่งใหญ่ค่ะ แต่ก็อบอุ่นนะคะ เราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆของเด็กๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ